ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง จองเวร บทที่ 62 เช้าวันต่อมาแสงจากทิศบูรพาบ่งบอกว่ายามรุ่งอรุณกำลังมาเยือนอีกครั้ง บุรุษบนเตียงจึงรู้สึกตัวตื่น หลังจากได้พักผ่อนหนึ่งคืน กอบกับปราณภายในที่มีความกล้าแกร่งทำให้เซียวเสาฟื้นฟูร่างกายได้รวดเร็วกว่าคนทั่วไป ยามนี้จึงไม่มีบาดแผลใดๆ ในกายที่เรียกได้ว่าสาหัส จินซานกระโจนเข้ามาทางหน้าต่าง แล้วเอ่ยเรียกนายท่านชายหนุ่มยกมือปราม จินซานจึงเบาเสียงลงก่อนจะรายงานว่า คุณหนูใหญ่ตื่นนอนแล้วตอนนี้อยู่ทางด้านนอก หลังจากที่จินซานกลับออกไปเซียวเสาก็เริ่มมองสำรวจโดยรอบหลังจากรับตำแหน่งประมุขของหน่วยองครักษ์จินอีเว่ยไม่ว่าภารกิจร้ายแรงเพียงใดเขาก็เคยทำมาแล้ว ใช่จะไม่เคยเห็นห้องหับของอิสตรีมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสังเกตห้องของหญิงสาวผู้หนึ่งอย่างจริงจัง ห้องนี้ช่างแตกต่างจากห้องของสตรีคนอื่นๆ ไม่มีดอกไม้ใบหญ้าประดับประดาให้รกตา ไม่มีมุ้งครอบงดงามสำหรับหญิงสาวที่เข้าสู่วัยอ่องเรือนเช่นเจียงรวน นางตกแต่งห้องนอนของตนเองราวกับคนยากจนไร้ฐานะ เทียบกับห้องของบุรุษอย่างมั่วชง ยังจัดวางได้ประณีตงดงามกว่า เจียงรวนมากนัก คุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง ปกติมักชอบแต่งกายด้วยอาภรณ์สีแดงชาติ มีดวงหน้าใสสะอาดงดงามเป็นเลิศ นิสัยของนางก็ควรจะร้อนแรงดุจดังเปลวเพลิง จึงจะถูก ทว่าตรงกันข้าม ตัวตนของนางกลับมีนิสัยเรียบง่าย และสงบนิ่ง เซียวเสามองไปรอบห้อง สีที่ใช้ค่อนข้างเคร่งขรึมกว่าหญิงสาวทั่วไป เซียวเสาเองก็นิยมสีเข้มเช่นกัน แต่เขาเป็นบุรุษ ส่วนเจียงรวนนั้นเป็นหญิงสาววัยแรกรุ่น การที่เจียงรวนเลือกใช้สีเข้มเช่นนี้ สะท้อนถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของจิตใจ บนโต๊ะมีหนังสือวางอยู่เต็มไปหมด เซียวเสาหยิบมาพลิกดู พบว่าโดยมากคือกฎมนเทียนบานประจำราชสำนักต้าจิน และตำราพิชัยสงคราม หนังสือเล่มหลังถูกเปิดอ่านเสียจนยับหมดทุกหน้า เห็นได้ชัดว่าเจ้าของเปิดอ่านบ่อยครั้งนัก เซียวเสายืนนิ่งอยู่ที่เดิม ดวงตามองต่ำอย่างครุ่นคิด จากนั้นจึงก้าวออกจากห้องนอน นอกห้องนั้นเจียงรวนกำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มือหนึ่งเท้าคาง ขณะมองออกไปภายนอกอย่างเหม่อลอย เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา นางก็หันหน้าไปมอง พอเห็นเซียวเสาก็เอ่ยถาม เหตุใดท่านไม่พักผ่อนให้นานอีกสักหน่อยเล่า ตำแหน่งของเรือนรวนภายในจวนตระกูลเจียงนั้น นับว่าตั้งอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากเรือนอื่น ยากนักที่ผู้คนภายนอกจะเข้ามาวุ่นวายได้ เจียงหรวนไม่ชอบตั้งกฎระเบียบใดๆให้มากความ ในยามปกติ สาวใช้และบ่าวไพร่อาวุโสจึงไม่ค่อยเดินเพ่นพ่านมากนัก ยามนี้นางตื่นนอนแล้ว ทว่าบ่าวไพร่บางคนในเรือนรวน กลับยังคงนอนหลับไหล เซียวเสาให้สงสัยนัก ยามนี้ฟ้าเพิ่งสาง แต่ดูจากท่าทางของเจียงหรวนน่าจะตื่นนอนนานแล้ว ในดวงตาของหญิงสาวมองคล้ำ เห็นเช่นนั้นเซียวเสาก็เข้าใจทั้งหมด จึงรีบกล่าวเป็นเชิงขอบคุณและขออภัย ทำให้เจ้าต้องลำบากแล้ว คำกล่าวนี้เกือบทำให้เหลียนเชี่ยวที่ยืนอยู่อีกด้านเผลอหัวเราะ นางรีบถอยออกไป แทบไม่ทัน ทิ้งให้หนุ่มสาวได้พูดคุยกันสองต่อสอง เจียงหรวนพยักหน้า แต่ไรมานางเป็นคนที่นอนน้อยอยู่แล้ว หากแม้ว่าในใจมีเรื่องให้ครุ่นคิด ก็แทบจะไม่หลับไม่นอน เสี่ยวเสานั่งลงตรงข้ามกับเจียงรวน สายตาของหญิงสาวยังคงจับจ้องอยู่ที่แผงอกของเขาก่อนจะเอ่ยถาม บาดแผลนี้ดีขึ้นแล้วหรือยังเจ้าคะ เสี่ยวเสาพยักหน้า อีกสักครู่ข้าคงต้องขอตัว มิจำเป็นต้องรีบร้อนเช่นนั้น เจียงรวนมองเขาแล้วกล่าวอย่างขัดเขินเล็กน้อย กินข้าวเช้าเสียก่อน แล้วค่อยจากไปก็ยังไม่สาย เสี่ยวเสาหัวเราะเบาๆ รู้สึกหัวใจพองโตคับอก เจียงรวนจึงเอ่ยต่อ ท่านกลับเมืองหลวงครานี้ ตั้งใจจะอยู่สักกี่วันเจ้าคะ เมื่อได้ยินคำถามสีหน้าของเซียวเสา ก็พลันเคร่งขรึมขึ้นทันที ช่วงนี้เมืองหลวงมิใครจะสงบนัก เจ้าอยู่ในจวน ก็ต้องระวังให้มาก หากเกิดเรื่องไม่คาดคิด ก็จงนำนกหวีดที่ข้าให้ออกมาให้ใช้เป็นประโยชน์ เจียงรวนมองเขาด้วยความสงสัย ชายแดนหนานเจียงจะลงมือแล้วหรือ เซียวเสาตอบอย่างหนักใจ ใช่ ข้าทราบแล้ว เจียงรวนไม่พูดมากอีกต่อไป นางนิ่งเงียบชั่วครู่แล้วเอ่ยขึ้น ท่านเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญของศัตรู ในเมื่อคนแดนหนานเจียง กล้ากำเริบเสบสารจนถึงเมืองหลวง ย่อมต้องพุ่งเป้าหมาย มาที่ท่านเป็นแน่ ท่านจะต้องระวังให้มากนะ พี่ชาย เรื่องราวในชีวิตก่อน ชื่อของท่านอ๋องจินอิงเซียวเสาเป็นปฏิปักษ์กับชาวหนานเจียง เสมอมา ครั้งที่ฮ่องเต้ถูกวางยาพิษจนสวรรคต แล้วเซียนหลีแย่งชิงราชบัลลังก์ได้สำเร็จ เซียวเสาก็กำลังสู้รบอยู่ที่แดนหนานเจียง จึงไม่อาจกลับมาดูใจฝ่าบาทได้ทันเวลา หากว่าตอนนั้นเซียวเสาประจำการอยู่ในเมืองหลวง ก็มิรู้ว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร คิดมาถึงตรงนี้เจียงรวน พลันเกิดความรู้สึกกดดันขึ้นในหัวใจ พอเห็นสายตาของเซียวเสาที่มองนาง หญิงสาวจึงค่อยสงบใจลงได้ แม้จะไม่รู้ว่าเพราะเหตุใด หัวใจของนางจึงเป็นเช่นนี้ เพียงรู้สึกได้ว่า ระหว่างเซียวเสากับแดนหนานเจียง มีที่มาที่ไปบางประการที่เกี่ยวโยงกัน เวลาที่ชายหนุ่มพูดถึงหนานเจียง จึงเหมือนมีจิตสังหารแผ่ซ่านออกมาจากกาย เซียวเสายกมุมปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม ดวงตาทอประกายอ่อนโยน ได้เงียบอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวว่า เจ้าคิดจะทำอย่างไรกับคนตระกูลเซี่ย ต้องการให้ข้าช่วยหรือไม่ เมื่อวานตอนที่เจียงรวนออกจากห้อง เทียนจูก็ได้เข้ามาอีกครั้ง เพื่อรายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเจียงรวนในช่วงหลายวันนี้ ให้เซียวเสาฟังอย่างละเอียด ไม่ต้องเจ้าค่ะ ข้ามีวิธี เจียงรวนปฏิเสธ หากว่าจัดการสังหารคนตระกูลเซี่ยวในตอนนี้ ก็คงจะเป็นการดูถูกพวกเขาจนเกินไป เซียวเสาเห็นเช่นนั้นจึงพยักหน้ารับ ตกลง ทั้งสองสนทนากันอีกพักหนึ่ง ไปจือก็รีบเดินเข้ามากระซิบว่า คุณหนูเจ้าคะ คุณหนูสี่กำลังเดินทางมาที่นี่เจ้าค่ะ เวลาเช้าขนาดนี้ เจียงตานไม่เคยมาเยือนเรือนรวน ช่างผิดปกตินัก เจียงรวนยกยิ้มพลางเอ่ยตอบ นางจับตาดูข้าอยู่สินะ คิดว่าคืนวานคงได้ยินเรื่องผิดสังเกตมาเป็นแน่ ถึงได้รีบร้อนมาหาดังม้าเร็วเช่นนี้ นางคงจัดการ ปิดหนทางเข้าออกเรือนไว้หมดแล้ว เจียงรวนมองไปยังเซียวเสา เกรงว่าตอนนี้เรามีปัญหา เซียวเสายืนขึ้นและออกความเห็น ข้าควรจะออกไปก่อนที่นางจะมาถึง ไม่จำเป็น เจียงรวนยกยิ้ม น้องสี่ของข้าผู้นี้วางตัวเป็นคนนอบน้อมมิเคยเผยพิรุธใดๆมาก่อน นางอ่อนแอบอบบางราวกับกลีบบุปผา แต่ทุกเรื่องที่นางกระทำหาได้อ่อนหวานอย่างที่เจ้าตัวเสแสร้งไม่ หากนางรู้ว่าข้าอยู่ที่นี่ จะต้องทำให้ชื่อเสียงของเจ้าป่นปี้เป็นแน่ เสียวเสาเม้มริมฝีปากแน่น ท่านคิดหรือว่าน้องสี่เพียงต้องการทำลายชื่อเสียงของข้าเท่านั้นหรือ เจียงรวนย้ำยิ้มและส่ายหน้า เกรงว่าคนภายนอกทำร้ายท่านเมื่อคืนวาน คงมีการติดต่อกับคนใน เพราะต้องการค้นจวนแห่งนี้ หากเดาไม่ผิด คนผู้นั้นก็คือเจียงตาน และตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา น้องสีก็น่าจะพุ่งความสงสัยมาที่เรือนของข้าเป็นแน่ ตอนนี้จวนตระกูลเจียง คงถูกล้อมเอาไว้ทั้งภายนอกและภายในหลายชั้น ต่อให้ท่านหนีออกไปได้ แล้วข้าเล่าแอบซ่อนบุรุษแปลกหน้าไว้ในเรือนของตน คำกล่าวหานี้ช่างหนักหนานัก เซียวเสาขมวดคิ้วแน่น ในตาทอประกายสังหารออกมาไม่ขาดสาย เจียงรวนแตะไหล่ของเขาเบาๆมิต้องกังวล เมื่อคืนข้าอ่านหารให้ท่านอยู่ที่นี่ ย่อมหมายความว่าได้เตรียมพร้อมไว้ก่อนหน้าแล้ว เซียวเสาจ้องมองหญิงสาว ตอนนี้เขาให้รู้สึกละอายใจต่อนางยิ่งนัก คิดไม่ถึงว่าความบุ่มบามของตนจะทำให้เจียงรวนต้องเดือดร้อน เขาเองก็ใช่จะไร้หนทางหนีรอด แต่ที่ดึงดันจะมาหา สาเหตุก็เพราะ อยากพบหน้าของนางให้หายคิดถึง เขาเป็นบุรุษ นางเป็นสตรี การตัดสินใจบุ่มบามครั้งนี้ล้วนแต่นำความเดือดร้อนมาสู่เจียงรวน ช่างเหลวไหลนัก เจียงรวนเดินนำเข้ามาในห้องนอน แล้วหยุดที่หน้าเตียงจากนั้นก็ดึงผ้าปูเตียงขึ้น เผยให้เห็นไม้กระดานแผ่นหนาที่ปูอยู่ ด้านใน หญิงสาวยื่นมือคลำไปตามด้านข้างของแผ่นไม้ กระดานแผ่นหนาเมื่อกดถูกตำแหน่ง ตรงมุมหนึ่งของไม้ก็แยกออกเป็นช่องลึก เมื่อนางออกแรงดันลงไปด้านล่าง แผ่นกระดานที่แข็งแรงพลิกออก เผยให้เห็นบานประตูเหล็กขนาดเล็กที่มีแม่กุญแจคล้องอยู่ เจียงรวนหยิบลูกกุญแจสีเงินออกมาจากมุมเตียงอีกด้าน ไขแม่กุญแจนั้นแล้วดึงประตูเหล็กเปิดขึ้นมาแล้วกล่าวกับเซียวเสาว่า ท่านหลบอยู่ในนี้ก่อน นี่คือเส้นทางลับมิใช่เส้นทางลับแต่อย่างใด เจียงรวนอธิบายเมื่อเห็นสายตาตื่นตะลึงของเซียวเสา ข้าไม่มีปัญญาสร้างได้ถึงขนาดนั้น นี่เป็นแค่ห้องเล็กๆ เอาไว้ใช้เก็บของสำคัญ ท่านเข้าไปหลบในนั้นสักครู่เถอะ ห้องเล็กที่เจียงรวนใช้ซ่อนของมีค่า นับแต่หญิงสาวกลับจวนมา นางก็สอหาช่างที่ไว้ใจได้ ให้เข้ามาต่อเติมทีละเล็กทีละน้อย คราวก่อน ตอนที่นางอยู่ในวังหลวงได้มีโอกาสติดตามเหล่าบุคคลสำคัญ เห็นว่าแต่ละคนสั่งทำห้องลับเอาไว้ ใช้ในยามฉุกเฉิน ทว่าหากเขาขุดทำเป็นช่อง เพื่อให้สามารถเดินเข้าออกได้ สำหรับนางแล้วมิอาจทำเช่นนั้นได้ รอบจวนตระกูลเจียงเต็มไปด้วยพยันตราย ย่อมเป็นไปได้ที่จะมีบ่าวรับใช้พบเข้า แล้วฉวยโอกาสตอนนางไม่อยู่ ใช้เส้นทางนี้เข้ามารื้อค้นห้องนาง ช่องลับนี้จึงมีไว้เพื่อเก็บของสำคัญเท่านั้น น้ำเสียงเร่งเร้าของไปจือดังเข้ามา เซียวเสาจึงรีบหลบเข้าไปด้านในโดยไม่ลังเล ก่อนที่เจียงรวนจะปิดแผ่นกระดานกลับคืนสู่สภาพเดิม จากนั้นก็วางผ้าปูเตียงคลุมทับ น้ำเสียงของเหลียนเชี่ยวดังขึ้นอย่างร้อนรน คุณหนูสี่ คุณหนูใหญ่เพิ่งตื่นเจ้าค่ะ รอให้คุณหนูล้างหน้าแต่งตัว แล้วค่อยออกมาพบเดียวหรือไม่ ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันแท้ๆ ใหญ่ต้องมากพิธี เจียงตานเอ่ยขัดเสียงดัง หากตั้งใจฟังให้ชัด จะพบว่ามีหลายส่วนในน้ำเสียงที่สะท้อนสำเนียง แห่งความยินดีออกมา เหลียนเชี่ยวท่าทางร้อนรนเช่นนี้ เจียงตานเห็นอยู่เต็มสองตา ในใจของนางก็ยิ่งเกิดความมั่นใจขึ้นอีกหลายส่วน เมื่อคืนวานสาวใช้ของนางออกไปเทน้ำ ดึกดื่นก็ยังเห็นว่าเรือนรวน ไม่หลับไม่นอน สำเหลียนเชี่ยวยังรีบร้อน วิ่งไปทางห้องครัว สาวใช้ของนางคิดว่าช่างเป็นเหตุการณ์ที่ดูประหลาดนัก จึงตัดสินใจลอบติดตามไป จึงเห็นว่าเหลียนเชี่ยวสั่งให้คนในครัวตุ๋นน้ำแกงไก่ หากเพียงแค่น้ำแกงก็คงไม่มีปัญหา แต่สิ่งที่น่าประหลาดมากกว่า ก็คือไปจือสั่งให้คนไปต้มน้ำร้อนมาอีกหลายถัง พอสาวใช้กลับมา รายงานให้เจียงตานฟัง นางก็ฉุกคิดขึ้นทันที แต่ไรมาเจียงหรวนไม่นิยมความยุ่งยาก การสั่งงานสาวใช้ในยามวิกาลจึงนับว่าผิดปกติยิ่งนัก เจียงตานติดใจสงสัยจึงสั่งให้คนไปสืบความ ด้วยความซื้อตัวบ่าวอาวุโสซึ่งมีหน้าที่กวาดลาน และเฝ้าประตูเรือนรวน จึงได้รู้ว่าตอนที่ไปจือนำอ่างน้ำมาเททิ้งนั้น ในน้ำนั้นมีกลิ่นคาวเลือดเจือปนด้วย เจียงตานรู้สึกว่าในเรือนรวนต้องมีบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นอยู่ เป็นแน่ พอดีกับที่สาวใช้ของนาง มีพี่ชายเป็นยามเฝ้าประตู เมื่อคืนนั้นตอนที่เขากลับมาก็ได้พบกับบ่าวเฝ้าประตูด้วยกัน เล่าว่าเหยียนตงหัวหน้าผู้คุมกำแพงเมืองหลวงได้พาทหารม้าจำนวนมากออกมาจับมือสังหารเมื่อเจียงตานได้ทราบข่าวก็ราวกับกระจ่างในสิ่งที่ข้องใจนางปะติดปะต่อเรื่องราวได้ในทันทีเกรงว่าตอนนี้มือสังหารน่าจะอาศัยอยู่ในเรือนของเจียงรวนแน่นอน คราวนี้จะไม่รอดแน่น้ำแกงไก่และน้ำร้อนหลายอ่างจะต้องนำมาให้มือสังหารผู้นั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเจียงตานคิดว่าที่เจียงรวนทำคงเพราะถูกบีบบังคับทว่าสำหรับนางแล้วนี่คือโอกาสดีคนอย่างเจียงรวนหากสุขสบายไปหนึ่งวันจิตใจของนางเองก็ยิ่งว้าวุ่นเพิ่มขึ้นอีกวันหนึ่งตอนนี้มีโอกาสดีๆยื่นมาตรงหน้าฉะไหนเลยนางจะไม่คว้ามาครอบครองในใจของเจียงตานให้บังเกิดแผนการขึ้นมามากมายเจียงตานเป็นคนที่คิดอ่านกระทำการรอบคอบเสมอมา ยิ่งไม่ทำสิ่งที่ส่อแววน่าจะเป็นการแบกหญ้าให้งูตื่นอีกอย่างเมื่อคืนวานก็ดึกมากแล้วหากนางตรงไปหาผู้คุมกำแพงเมืองทันทีก็ไม่นับว่าชาญฉลาดนักหากในระหว่างนั้นเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงหรือมือสังหารลอบหลบหนีไปเสียก่อนก็อาจจะทำให้ใต้เท้าผู้คุมกำแพงเมืองไม่พอใจนางก็เป็นได้ คิดทบทวนได้ดังนั้นเมื่อคืนวานเจียงตานจึงตัดสินใจเก็บงำเรื่องนี้เอาไว้แล้วทำใจให้สงบเสียก่อนรอจนรุ่งสางค่อยวางแผนใหม่อย่างไรเสียเมื่อคืนวานเจียงตานก็ได้สั่งให้คนไปเตือนใต้เท้าผู้ดูแลกำแพงเมืองอย่างลับๆว่ามีคนสังเกตเห็นมือสังหารวิ่งมาทางจวนตระกูลเจียงเหยียนตงเองก็ไม่ใช่คนโง่เขลา เขารู้ว่าตนยังไม่ได้ออกหมายจับหากกระทำการบุ่มบามจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอีกอย่างตำแหน่งขุนนางของเจียงเฉียนนั้นสูงส่งกว่าเขามากนักจึงไม่อาจล่วงเกินได้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงดักซุ่มอยู่ที่ประตูจวนตระกูลเจียงรอให้เหยื่อออกมาติดกับเองหากไม่ใช่เพราะเซียวสาวบาดเจ็บเรื่องราวนี้คงไม่รอดหูรอดตาของจินเอ้อกับจินซานไปได้เจียงตานย่อมไม่อาจทำการสำเร็จทว่าคืนวานเซียวเสาได้รับบาดเจ็บลูกน้องทั้งสองจึงวิ่งวุ่นปฏิบัติตามที่เซียวเสามอบหมายส่วนเทียนจูก็วุ่นวายกับการเป็นลูกมือให้กับเจียงรวนจึงทำให้คนของเจียงตานกระทำการได้โดยอิสระอย่างลำพองใจคนที่เฝ้าประตูเรือนรวนอยู่ทั้งคืนรายงานว่าไม่เห็นผู้ใดออกมาจากเรือนของเจียงรวนเจียงตานจึงยิ่งแน่ใจว่ามือสังหารยังคงหลบซ่อนอยู่ในห้องของอีกฝ่ายเป็นแน่เจียงตานนึกกระหยิ่มใจโทษทันของการให้ที่หลบซ่อนแก่คนร้าย ยินยอมให้มือสังหารแอบซ่อนอยู่ในห้องนอนถึงไทเฮาอี้เต๋อจะออกหน้าก็มิอาจช่วยเจียงรวนเอาไว้ได้ไม่แน่อีกฝ่ายอาจจะถูกริบตำแหน่งองค์หญิงส่วนชื่อเสียงก็ต้องย่อยยับป่นปี้วันข้างหน้ายังจะมีอนาคตที่สดใสได้อีกหรือคิดมาถึงตรงนี้ฝีเท้าของเจียงตานก็ยิ่งเร็วขึ้นนางเดินมาถึงหน้าประตูห้องนอนของเจียงรวนเมียรอให้เทียนจูและโลจูกล่าวรายงานใดๆก็เปิดประตูเข้ามาพลางตะโกนเสียงดังลั่นพี่ใหญ่ในห้องนั้นเงียบสงัดมีควันหอมของสมุนไพร สดชื่นลอยอบอวล เมื่อมองไปที่เตียงก็เห็นคนที่นอนอยู่ เงาร่างของวาวงดงามเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นสตรีอย่างไม่ต้องสงสัย เจียงตานไม่ได้กลิ่นสมุนไพรหอม มุมปากก็ให้ยกยิ้มอย่างยินดี นางรู้ว่าเจียงหรวนไม่นิยมกลิ่นพวกนี้ ทุกเดือนมีคนส่งสมุนไพรและธูปหอม เรือนรวน ล้วนปฏิเสธทั้งสิ้น ทว่าวันนี้นางกลับใช้สมุนไพรหอม อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน จะต้องมีเป้าหมายอื่นเป็นแน่ หากไม่ใช่จุดเพื่อกลบเกลื่อน กลิ่นคาวเลือด แล้วจะจุดเครื่องหอมด้วยเหตุใด ระหว่างที่ครุ่นคิดอยู่นั้นเจียงตานก็เดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ พลางเอ่ยเสียงดัง พี่ใหญ่ คุณหนูสี่ โลจูเข้ามาขวาง คุณหนูใหญ่ยังพักผ่อนอยู่ คืนวานร่างกายของคุณหนูอ่อนแอ วันนี้จึงตื่นสาย คุณหนูสี่มีเรื่องใดหรือเจ้าคะ เจียงตานหัวเราะร่วน นี่พวกเจ้าเล่นตลกกันหรือไร เมื่อครู่เหลียนเชี่ยวบอกว่าพี่ใหญ่ตื่นแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้สางผมประทินโฉมให้เรียบร้อย แล้วเหตุใดตอนนี้ถึงได้นอนอีกเล่า คงไม่ใช่เพราะไม่ต้องการต้อนรับข้าหรอกนะ นางเอ่ยพลางเดินต่อไป โลจูรีบยืนขวางหน้า เจียงตานหัวเราะอย่างเห็นขัน สองสาวใช้ของเจียงตานออกมาขวางโลจูเอาไว้ ออกแรงยื้อยุดไว้แน่น เรียวแรงของพวกนางมีมากกว่าโลจู อยากจะดิ้นหลุด ซ้ำยังเอ่ยว่า คุณหนูใหญ่กับคุณหนูสี่เป็นพี่น้องกันแท้ๆ หรือว่าเรื่องเล็กน้อยเพียงแค่นี้พี่น้องจะมาเยี่ยมเยียนกันเช่นนี้จะทำไม่ได้เชียวหรือ ข้าเองก็คิดว่าไร้เหตุผล ขณะเจียงตานกล่าวถ้อยคำนี้ นางก็เดินมาถึงเตียงของเจียงรวนแล้ว แววตานั้นทอประกายสว่างวาบ นางยื่นมือออกไปเลิกผ้าห่ม ผ้าสีเข้ม พอถูกเปิดขึ้นเผยทุกอย่าง ให้ปรากฏแก่สายตา มุมเสาเตียงทั้งสี่ด้าน แขวนเครื่องเคลือบ ฉลุลายดอกไม้ งดงาม เอาไว้ ส่งกลิ่นหอมจรุง เจียงรวนนอนนิ่งอยู่บนเตียง ขณะที่สวมชุดนอนสีอ่อนบาง ผมเผ้ายุ่งเหยิง ปิดเปลือกตาพักผ่อน พอได้ยินเสียงรบกวนหญิงสาวก็ลืมตาขึ้น ดวงตาดำขลับคู่นั้นจ้องกลับมายังเจียงตาน ความไม่พอใจเปล่งประกายฉายชัด แล้วเอ่ยเสียงเยือกเย็น น้องสี่ ช่างไม่เห็นตัวเองเป็นคนนอกเสียจริง แม้กระทั่งผ้าห่มของข้าเจ้ายังกล้าเปิดออกตามอำเภอใจ เจียงตานยืนนิ่งงันอยู่กับที่ ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากจะเชื่อ เมื่อเห็นว่าใต้ผ้าห่มผืนนั้น นอกจากเจียงรวนแล้วปราศจากผู้ใดอีก ไร้ร่องรอยมือสังหาร เป็นไปไม่ได้ นางเชื่อมั่นว่ามือสังหารต้องหลบซ่อนอยู่ในห้องนอนแห่งนี้แน่ นางยอมได้อย่างไร จะพ่ายแพ้ได้อย่างไร ในใจของเจียงตานให้เครียดแค้นยิ่งนัก คิดจะเลือกผ้าห่มพวกนี้ออกมาดูทางด้านนอกด้านใน แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร สายตาจะซอกแซกถี่ถ้วนเพียงไหน ก็มองไม่เห็นสิ่งผิดปกติ ไม่เห็นมีผู้ใดหลบซ่อนอยู่เลยสักคน เจียงตานพยายามฝืนยิ้มทั้งที่แค้นเคือง กระทั่งริมฝีปากสั่นระริก นางมองไปยังกลิ่นหอมที่ลอยอวนออกมาจากปาก รูปสลักวางสำริด แล้วเอ่ยว่า เดิมทีพี่ใหญ่ไม่ชอบกลิ่นหอมพวกนี้ไม่ใช่หรือ เหตุใดวันนี้ถึงนำมาใช้ได้เจ้าคะ ข้าก็มิใคร่จะชอบนัก เจียงรวนกล่าวช้าๆ ที่จุดเพื่อกลบกลิ่นคาวในห้องเท่านั้น เจียงตานมองไปยังเจียงรวนด้วยความสงสัย ว่าเหตุใดอีกฝ่ายจึงกล่าวเช่นนี้ หรือจะยอมรับแล้วหรือ เจียงรวนอมยิ้มบางๆ ข้ามีฤดูจึงไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนัก เหตุใดน้องสี่ถึงมองข้าแปลกๆเล่า เจียงตานให้ผิดหวังจนแทบกระอักเลือด เห็นได้ชัดว่าตนกำลังถูกเจียงรวนกลั่นแกล้ง หญิงสาวกวาดสายตามองรอบห้อง นอกจากเตียงหลังนี้แล้ว ก็หาได้มีสถานที่ที่จะซ่อนมนุษย์ใดเอาไว้ได้อีก เจียงรวนลงจากเตียงแล้วหยัดกายเหยียดตรง ขณะรวบผมยาวดำขลับของตนพลางกล่าวว่า อีกไม่กี่วันก็จะถึงเวลาที่น้องสี่ต้องเข้าวัง เพื่อร่วมคัดเลือกสาวงามแล้วสินะ เจ้าค่ะ เจียงตานตะลึงยัน ได้แต่ก้มหน้าเอ่ยตอบ ดูท่าหลายวันมานี้น้องสี่อาจจะตื่นเต้นจนเกินไป จึงวางท่าเจ้ากี้เจ้าการราวกับแม่ไก่ตัวอ้วน เรื่องที่ไม่เคยยุ่งก็เข้ามาวุ่นวาย เรื่องที่ไม่ควรแส่ก็สอดแทรก ถึงขั้นกล้ามาปลุกข้าที่กำลังหลับพักผ่อน เจียงรวนมองดูเล็บของตนเองก่อนจะเอ่ยต่อ ทั้งที่ควรจะใช้เวลาในแต่ละวันอยู่ในห้องของตนเองเพื่ออบรมมารยาท หากว่าในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อเช่นนี้เกิดปัญหาขึ้น ก็คงน่าเสียดายไม่น้อย คำกล่าวอย่างไม่ไว้หน้าของเจียงรวนคือการซัดคมมีด โต้กลับไป เจียงตานย่อมเข้าใจได้ จึงนิ่งค้างด้วยความตกตะลึง ฝีไม้ลายมือของเจียงรวนนั้น ตนเคยเห็นมาไม่น้อย หากว่าก่อนเข้าวัง เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นมา นั่นย่อมเท่ากับว่าน้ำพักน้ำแรงที่ลงทุนไปทั้งหมดมลายสิ้น แม้ในใจไม่อยากจะยอมแพ้ ทว่าสีหน้าของเจียงตานกลับไม่กระตือรือร้นดังเช่นในตอนแรกอีกแล้ว นางพยักหน้าหลุบตาลงต่ำ พี่ใหญ่สั่งสอนได้ดีนัก ตานเอ๋อจะกลับห้องไปศึกษาตำรามารยาทสตรีเจ้าค่ะ กระทั่งเจียงตานจากไปแล้วเล่อจู จึงได้บ่นพึมพำ เห็นได้ชัดว่าคุณหนูสี่จิตใจสกปรก ดูทำท่าทำทางเข้า ราวกับอยากให้คุณหนูเกิดเรื่องร้าย เจียงรวนไม่ได้เอ่ยคำใด มีเพียงแววตาที่ฉายประกายเครียดแค้น ชิงชัง โลจูเห็นรังสีอำมหิต จากดวงตาของคุณหนูจิตใจก็ให้หนาวสะท้าน จึงรีบกล่าวว่า ในเมื่อคุณหนูสี่กลับมาแล้ว ก็ให้ท่านอ๋องเซียวออกมาเถิดเจ้าค่ะ เกรงว่าจะอึดอัดแย่ เทียนจูกับไปจือออกไปยืนเฝ้าหน้าประตู เจียงรวนรีบจัดการ กดกลไกใต้เตียง เปิดประตูเหล็ก ห้องลับ แล้วปล่อยให้เซียวเสาดันตัวเองขึ้นมาจากด้านใน ชายหนุ่มออกมาก็พบเจียงรวนยืนอยู่ในชุดนอนบางเบา เซียวเสาตกใจจนต้องเบนสายตาหลบแทบไม่ทัน ใบหน้าหล่อๆคมเข้มในยามนี้ซับสีแดงก่ำขึ้นมาทันที เมื่อครู่เพราะต้องแซงนอนอยู่บนเตียง เจียงรวนจึงเปลี่ยนไปสวมชุดนอนสีขาวเนื้อบาง เมื่อเจียงตานจากไป ก็รีบร้อนให้ชายหนุ่มออกมา เห็นท่าทางประหลาดของเซียวเสาโลจูก็เปล่งเสียง อ๋อ จากนั้นจึงรีบไปหยิบชุดคลุมมาสวมทับให้กับคุณหนูของตน พลางจัดแจงเจ้านายให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย หลังจากเจียงรวนสวมเสื้อคลุมมิดชิด ก็เพิ่งเข้าใจในท่าทางผิดปกติของเซียวเสาเมื่อครู่ นางจึงเงยหน้าขึ้นพลันสบประสานสายตากับชายหนุ่มพอดี บุรุษหนุ่มเรือนกายกร้าวแกร่ง ดุจภูผา ดวงตาร้อนแรงดังเปลวเพลิง คิ้วงามคมเข้มเสมือนพู่กันวาด แต่กำลังยืนมือไม้เก้งก้างอยู่กลางห้องของสตรี ท่าทางเช่นนี้ของเขาช่างดูน่าขันเหลือเกิน ทั้งสองมองสบตากัน แววตาพลาวระยับหวั่นไหว ความรู้สึกบางอย่างกำลังเบ่งบานชายหนุ่มหวนคิดถึงภาพหญิงสาวในชุดนอนเมื่อครู่อีกครั้ง เขารู้สึกว่ายามที่หญิงสาวสวมชุดนอนสีขาวบางเบา กลับทำให้ดูสงบนิ่งและอ่อนโยนราวบุปผาแรกแย้ม และตอนนี้กลีบดอกไม้นั้นโรยราลงมาในส่วนลึกของจิตใจแล้ว นับตั้งแต่เขาตัดสินใจพาตัวเองเข้ามากบดานในเรือนหลังนี้ ชายหนุ่มก็พบว่าหัวใจของตนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขากล้าเสี่ยงฝากชีวิตของตนไว้ในมือของนาง เซียวเสาจ้องมองเจียงรวนอย่างลึกซึ้ง แล้วเอ่ยปากออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ ทุกอย่างที่เคยล่วงเกินเจ้า ข้าจะรับผิดชอบเอง เจียงรวนพลันตกตะลึงจนอึ้งงันอยู่ๆ ก็มีบุรุษเอ่ยวาจาเช่นนี้ด้วย กล่าวจบก็จ้องตาไม่หลบเลี่ยง แล้วตนควรจะตอบอย่างไรดีเล่า หากโลจูจะจากไปตอนนี้ก็คงมิงาม ทว่าจะอยู่ต่อก็ไม่ควรเช่นกัน บนหน้าผากของนางจึงมีเหงื่อเม็ดโตผุดพราย หลังจากตกตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ เจียงรวนก็อมยิ้มบางๆ รอยยิ้มนั้นทั้งอบอุ่นและหยอกเย้า เซียวเสาเห็นสีหน้าของนางก็รู้สึกแปลกใจนัก ก่อนที่จะได้ยินเจียงรวน กล่าวตอบเสียงเรียบ พี่ชาย ท่านรู้ว่าชีวิตข้าไม่ต้องการให้ใครมารับผิดชอบ เซียวเสารู้สึกผิดหวังจนใจไหววูบ แต่ว่าคุณค่าของสตรี อยู่ที่การกระทำ เจียงรวนเอ่ยขัดเสียงเข้ม และข้าก็ไม่คิดว่าเมื่อคืน จนถึงบัดนี้ตัวเองทำเรื่องเสื่อมเสีย แม้แต่น้อย ชายหนุ่มได้ฟังก็ขบกรามแน่น นางทั้งดื้อรั้น และมั่นใจในตัวเองนัก เมื่อไรหนอ นางถึงจะยอมพึ่งพาเขาอย่างเต็มหัวใจเสียที ในที่สุดเซียวเสาก็พยักหน้ายอมรับ แล้วรวบรัดเพียงว่า ประตูใหญ่ตำหนักอ๋องจินอิง จะเปิดรับเจ้าเสมอ เขาถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวออกไปอีกประโยคหนึ่ง อยากให้รู้ว่าข้าไม่เคย ให้ข้อเสนอเช่นนี้กับหญิงใดมาก่อน เจียงรวนพยักหน้ารับ ความอบอุ่นอาบล้นท่วมท้นหัวใจ นางเองก็ใช่จะไม่รับรู้ ขอบคุณ พี่ชาย หญิงสาวตัดบทด้วยการมองออกไปนอกหน้าต่าง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านก็มิจำเป็นต้องรีบกลับ อีกอย่างตอนนี้ภายนอกคงยังมีคนจับท่านอยู่มากมาย กลับให้ช้าหน่อยก็คงไม่เป็นไร มาเล่นหมากกันสักกระดานเดียวหรือไม่ เซียวเสาคิดจะปฏิเสธในคราวแรก แต่กลับเปลี่ยนใจอย่างฉับพลัน แล้วกล่าวตอบว่า สักหลายกระดานก็ยังได้ จบบทที่ 62 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใด สนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ